สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีซามูไรสั้นนะครับผมสวยๆนะครับ มาแบ่งปันให้นะครับสินค้าพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยครับเล่มนี้น้ำหนักรวม 531 กรัมนะครับผมครึ่งโลกว่าๆนิดๆนะครับ สินค้าพร้อมปลอกไม้นะครับผมแกะลายมังกรกับหงส์นะครับผม มีกั๊กนะครับหนังมีกั๊กหนังให้นะครับรัดด้วยเชือกหนังวัวนะครับผม หนังแท้นะครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับ สวยๆเลยครับตรงนี้เป็นตัวล็อกกระดุม รูปสิงโต เหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ ปลอกแน่นหนาไม่มีหลุดนะครับผม เขย่าไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ นี่ครับตรงนี้มีฮาบากินะครับทำให้ปลอกแน่นนะครับผม สวยนะครับเล่มใหญ่นะครับเล่มนี้ยาวรวม 14.2 นิ้วนะครับผม แบรนด์คิคุตะนะครับเหล็ก D2 นะครับ ใบยาว 8.2 นิ้วนะครับผม สวยนะครับใช้งานหนักได้นะครับ แข็งแรงทนสนิมนะครับใบยาว 8.2 นิ้วกว้าง 1.2 นิ้วสันหนา 5 มิลตลอดทั้งเล่มนะครับผม ตรงนี้เป็นฮาบากินะครับเป็นเลสนะครับผมเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับ กาดเลสหนาๆปัดเงากระจกนะครับผมเป็นแบบสวมนะครับผม ด้ามจับเป็นไม้มะเกลือนะครับ สวยๆนะครับผมแกะลายนะครับแกะลายหลุมยึดหมุดทองเหลืองนะครับผม2ตัว ด้ามจับยาว 6 นิ้วเลยนะครับผม ตรงนี้มีรูร้อยเชือกนะครับสามารถใช้ทุบได้นะครับผมแถมเชือกหนังวัวแท้ให้ด้วยนะครับ สวยเกรดพรีเมียมนะครับสินค้าพร้อมปลอก แบบนี้เลยนะครับผมสวยจัดนะครับ ปลอกแน่นหนานะไม่มีหลุดผมรับประกันให้นะครับ สันหนา 5 มิลแข็งแรงนะครับยาว 14.2 นิ้วใบมีดยาว 8.2 นิ้วนะครับผม คมกริบแน่นอน คมกริบแน่นอนครับนี่ครับคมหวานเจี๊ยบแบบนี้เลยนะครับผม นะครับคมหวานๆแบบนี้เลยครับ ถ้าไม่คมแบบนี้คืนเงินให้เลยนะครับผม คมจัดนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม นะครับ เหล็ก D2 นะครับแข็งแรงทนสนิมนะครับ ราคาเบาๆนะแบ่งปันนะครับผม 1,100 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับแอดไลน์นะครับ @manhk นะครับ MANHK นะครับผมมีแอดนำหน้านะครับ ทางไลน์นะครับ @manhk เบอร์โทรศัพท์ 0990213034 นะครับผม ยาวรวม 14.2 นิ้วเลยนะครับเกรดพรีเมียมนะครับสวยจัดงานแบรนด์นะครับผมคมหวานๆเลยครับ ฟันสนุกเลยครับผมเนี่ยครับ ผมมีของมาแค่6เล่มนะพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับเอามาลองขายดูนะครับสวยจัดแน่นอนนะครับผม คมกริบนะครับซามูไรสั้นนะครับผมยาว 14.2 นิ้วใบมีด 8.2 นิ้วนะครับผม สวยๆเลยครับด้ามจับแกะลายสวยๆแบบนี้เลยครับผม ดูเผินๆเหมือนเขาควายนะครับแต่ตรงนี้เป็นไม้นะครับผมเนี่ยมีลวดลายนะครับ เหมือนเนื้อในจะสีเข้มนะครับผมสวยแน่นอนนะพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับ 1,100 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับยาว 14.2 นิ้ว ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ